بسم الله الرحمن الرحيم.
ของการเป็นผู้อีหม่านและผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์คือการที่เรานั้น รักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการอีหม่านการศรัทธา และยังมีตัวบท อัลหะดีษมากมายที่พูดถึง การให้ความรักต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ มากกว่าตัวของเขา มากกว่าทรัพย์สินของเขามากกว่าบิดามารดาของเขาแม้กระทั่ง ลูกและภรรยาของเขา นะครับ และฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่บุคคลหนึ่งเขารัก สิ่งรอบกายของเขามากกว่ารักนบีแสดงว่าอีหม่านของเขานั้นบกพร่อง ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย เราทุกคนจะทำอย่างไรที่จะแสดงให้เห็นถึงการรักท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะอะไรครับเพราะมีหะดีษ มากมายที่พูดถึงเกี่ยวกับความรักของท่านรอซูลุลลอฮ์ นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอะไรครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์กล่าวว่าแท้จริงนบีกล่าวว่าฉันขอสาบานเลยว่าด้วยพระนามของพระผู้ที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ว่า ลายุมินุอะฮะดุกุม ผู้หนึ่งผู้ใดในหมู่ของพวกเจ้านั้นจะยังไม่ศรัทธาจนกว่าเขานั้น จนกว่าฉันคือนบีเนี่ยจะกลายเป็นที่รัก แก่เขามากกว่า ผู้ที่ให้บังเกิดนะครับพ่อแม่ลูกของเขา นะครับอันนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่า ท่านนบีได้กล่าวด้วยกับคำสาบาน และท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรได้อธิบายว่า แม้กระทั่งผู้ที่ให้การบังเกิดนั่นก็คือบิดามารดาของเขา นะครับจะต้องมีความรักมากกว่าสิ่งอื่นใดจะต้องมีความรักมากกว่าทรัพย์สินและมนุษย์ทุกคน นะครับ และฉะนั้นพี่น้องครับ ความรักที่เรา ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือการรักที่จะปฏิบัติตาม รักที่จะยึดมั่นในคำสอน และ คุณธรรมต่างๆแบบฉบับของบรรดาผู้ศรัทธาเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้น ได้ ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตนะครับและก็ผลมากมายนะครับผลบุญมากมายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงการปฏิบัติตามนะครับความรักที่เรามอบให้กับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรครับกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนี นะครับ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแก่ประชาชาติของเจ้าว่าโอ้มุฮัมมัดว่า หากว่าพวกเจ้านั้นนะครับหากว่าพวกเจ้านั้นรักอัลลอฮ์นะครับ อินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์พี่น้องครับหากว่าเรารักอัลลอฮ์จริงเนี่ยฟัตตะบิอูนีก็ให้ปฏิบัติตามนบี นะครับปฏิบัติตามแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุฮบิบกุมุลลอฮ์และอัลลอฮ์ก็จะรักพวกเจ้าวะยักฟิรละกุมและอัลลอฮ์ก็จะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมอัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษบาปต่างๆให้แก่พวกเจ้า นะครับวัลลอฮุกอฟูรุรเราะฮีมอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ประทานการอภัยและก็เมตตายิ่งพี่น้องครับจากอายะห์กุรอานในซูเราะห์อาลาอิมรอนนี้ที่ผมได้กล่าวไปนั้น เป็นการ บอกให้เราได้รับทราบว่า นี่คือ ผลตอบแทนที่เราได้รับ จากความรัก ที่มีต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นความรักที่เราทุกคนนั้นจะต้องมอบด้วยกับการปฏิบัติตามทั้งคำพูดและการกระทำ และเราก็จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือผลที่เราได้รับพี่น้องครับและความรักนบีนั้นจะเป็นหนึ่ง ในสาเหตุที่เราจะได้รับความหอมหวานของการอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพี่น้องครับ